ครับ
ก็เลยว่าให้กลับมาขอขมาปู่ว่าปู่อะอาจจะให้รางวัลให้อะไรมาแล้ว ให้มาขอขมา
อ๋อ
อ่าไข่ตาม
ประมาณกี่ลูกอะ
สามสิบเก้า
สามสิบ
เออ
อ๋อ
เก้า
ครับครับ
อายุสามไปอ๋อ
เตรียมตรงมะพร้าว
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีนะคะ Channel รัชนี มาแชร์มาอีกแล้ว โชคดีจากอะไรเนาะ
ลองโดนพ่อ ขอให้รวยรวยด้วย
เขาให้รวยๆเด้อสัน <laughs> อู้ จะเต็มละ
ยังไงเนาะคุณยาย
อ้าวเขาลงใครถูก
โอ้แม่นดวงเฮงบ่ เฮงบ่ครับงวดนี้
อันกับบ่ละ
อ๋อมาด้วยกันมาด้วยกัน
หนึ่งอันหรือสองอันก็ได้
เอาลองดูครับเอา
หนึ่งอันหรือสองอันก็ได้แต่มีมาสองอัน
เผื่องวดนี้ อันเดียวพอลูกอันเดียวพอไม่ต้องเอาหกตัวแล้วเอาสามตัวพอ
อ๋อลูกชายเอาถูกมาให้เอ้า
ใช่
ก็มาหนึ่งอันหรือสองอันก็ได้เคยเอามาสองอันเลย
เผื่อจะได้ดวงกับลูกชายเนาะ อันแน่อืมอ่ะ
อืมเอาไว้ไปจุดบ้านเนี่ยหนึ่งเนาะเอาลองจุดด้วยเผื่อจะตรงกัน
รู้ทางรู้ทางแนวทาง
เนี่ยมาจุดตรงมะพร้าวเรา
คุณยายนะครอบครัวมานะครับ
มะพร้าวตรงนี้
น้ำไข่
อ่าลูกใต้ลูกไข่
ครับ
อ๋อลูกชายลูกไผ่
ครอบครัวครอบครัวนั่นหลานนะเนาะ
ให้พ่อทำให้
หลาน
หลานน้อยหลานน้อย
มามา มามาลูก
มา
ถูกตัวไหนครับคุณยาย
ถอดลง ฮะ
ถูกตัวไหน ได้ตัวไหนเอ่ย
เอา
งวดที่แล้ว
อืม
งวดที่แล้ว
หนึ่งสี่
งวดที่แล้ว ถูกหนึ่งสี่อืม
หนึ่งสี่
เนาะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ไทยที่เลย
จุดธูปก่อนเนาะมาลองดูเลขธูป งวดที่แล้วพุทธธูปเอาบ่ครับหรือว่ายังไง
เขาได้มาจากไหนไม่รู้
โอ้เดี๋ยวรอคุณพี่
โอ้มีคุณยายคุณยายบอก
อืมมียายมาเขาฝันบอก
มีคุณยายบอกว่าซั่น
มีคุณยายบอกอืม
โอ้ นั่นนั่นนั่นจะต้อง
เดี๋ยวก่อนพุ่นน่ะ
อืม
บางเดือนที่แล้วแม่นบ่
อืม
สวัสดีครับ อืม
อืม
ได้นอนโรงพยาบาลบัดนี้โทรไปหาพระพระเพิ่นเลยทัก ทักว่าอั่นอันต้องได้ไปหากลับคืนไปหา พญานาคองค์ดำว่าซั่น
อืม
ก็เลยเพิ่น เพราะว่าแม่พาลูกเต้ามา
งวดนั้น
เอองวดนั้นซั่นเด้
อืม
มันไม่เลยคาใจมันเลยอยากมานี่นี่อยากมานี่ซั่นเด้
อืม งวดงวดนั้นมาก็ยังไม่ถูกเลข
ยังยังไม่ถูก
มาถูกเองงวดนี้หนึ่งสี่
จ้ะ
อืม แล้วมีหมอทัก มันต้องกลับ
บ่เป็นหมอเป็นพระ
หมอแม่
เป็น
พระอาจารย์
พระ
เป็นพระ
อืม
อาจารย์
อาจารย์
ทัก
พระอาจารย์ที่เขาแบบว่าเข้าทรงทำดูดวงอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเนาะ
อืม
เขา
ทักว่า
คือไม่เคยดูเลยที่ไหนมาก่อนเลยเขาเลยบอกว่า
อืม
เขาเลยดูให้เขาดูแค่ลายมือกับอายุ
ครับ
ก็เลยบอกว่าให้กลับมาขอขมาปู่ว่าปู่อาจจะให้รางวัลให้อะไรมาแล้ว ให้มาขอขมาอ่าไข่ตามอายุกับของ
อ๋อ
ของที่เส้นไหว้ปู่นะคะตาม้
โอ
ไข่ไข่ประมาณกี่ลูกอะ
สาม สามสิบเก้า
สามสิบ
เก้า
อ๋อ
เก้า
สาม
อายุสามไปอ้าว
เดี๋ยวผมข่าว
<laughs> เอาอีกแหละ
อืม
ตรงกับของเลขอาจารย์เลยเนาะสามเก้า
เลขอาจารย์ตรงเลข
เจ้
งวดนี้
อาจารย์ครับเลขอาจารย์
เอาบ่ทันนี่เด้
นะ
เลขอาจารย์ก็ให้
บ่ทันได้รู้จักเดะนี่
นะ
ยังไม่รู้เลยงวดนี้ยังไม่รู้เลยว่าได้เลขเลยโอ
ยังไม่ยังไม่รู้
แต่ว่าอายุผู้ชายนี่ตรงกับเลขของอาจารย์แหละ
้ ก็มีสามสามเก้าหนึ่งสามหนึ่งเก้าสาม
ไหน กระดาษอยู่ไหน
อ่า เก้าสามแปด
เหรอ
เก้าหนึ่งเก้าสามสามเก้าครับตรงตรงนี้นะครับตรงที่เลขไข่นี่นะ
อืม
อ๋อ
ครับอืม
อืม เม็ดเดียวสามเก้าเก้าสาม
อ๋อเพราะว่าอีกล่ะ
อืม
อืมก็เป็นอะไรที่
เอาบ่ทันได้นี่เดะนี่
อ่ะดูนะ
น่นั่นแหละครับนะเลขอาจารย์ให้มางวดนี้เด้อครับเด้อ
เนี่ยของอาจารย์
เพราะว่า อั่น เบิ่งติดตามอาจารย์ แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งเดะนี่
ยังไม่ยัง
งวดนี้ยัง
ยัง
ไม่รู้
ไม่เห็นเลย
ยังบ่ทันได้รู้
ยังไม่เห็นอืม
โอ้ยหวยจะออกเลยยังไม่เห็นเลขเลยยังไม่
เพราะว่า เอ้าก็ยากนำเกี่ยวข้าว
โอ
ยาก้นำข้าวนี่
อ๋อ
ว่าแต่เอาข้าวขึ้นเล้า
ก็เลยมีแต่เวลา
เอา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 ยังมีเวลาอยู่
อ๋อ
เอานั่นแหละครับตามนั้นเด้อ
จั่งว่าอั่นลูกก็เลยโทรใส่ว่าแม่พาไปแหน่
มีเลข
อ
หั้นื
อืม
ม
นะ เอ้า ก็ต้องได้พาลูกมาตั่วแม่นบ่
ใช่
อืมอืมอืม
อืมขนลุก
เขาเขาหมอก็ทักแล้วเนาะ
อา
หมอทักแถวก็ให้มาขอขมา
เออ เ
อืม
ปู่องค์ดำ
ป็นเออ เป็นพระ
หมอทรง
พระ
อาจารย์
เอออันนั้น
อาจารย์
เออพระอาจารย์
แหละเออหมออาจารย์ทัก
เออ ทักแล้วมันก็อยากมาตั่ว
ว่าให้
มันก็ไม่
คือ
เพราะว่า
สบายใจเนาะต้อง
เออว่า
คือเราบางทีเราอาจจะบนแบบบนไม่ได้ตั้งใจบน
มามันจะได้สบายใจ
แล้วทีนี้แกไปให้โชคก็เลยต้องไปทักว่าให้ต้องกลับกลับมาแก้บน
เขาสิ สิสิ สิบ่ว่าบนเดะเนาะ เป็นการขอพร
อ๋อใช่ขอพร
เป็นการขอพรแล้วบัดนี้ บัดนี้เราก็บ่ทันได้มาแหล้ว เพราะว่าเขาก็เฮ็ดงานเนาะ
คะ
อยู่ในโรงบาลแหม
อืม
จ้ะ
โรงบาลค่ายนะ
อืม
บัดนี้ก็มันมา
มันไม่น่านำมามีใครอยู่ไหม
มาบ่สำบายเดะ
อืม
บัดนี้บ่สำบายก็มาเป็นปากเบี้ยวนี่
อืมปากเบี้ยว
เออ เป็นปากเบี้ยว
นะน่าจะมา
ซั้นเดะ
ของพี่
บัดนี้มันก็
ของพี่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
พระเพิ่นท้วงเนาะ
ครับ
พระเพิ่นทัก
อืม
ห้าใช่ไหม
แล้วก็อยากมาตั่ว
อ่า
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวนะเลขบัญชีพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้
มึงเด้อ
ก็เลยต้องมาเนาะ
ไหม
แม่น สิได้สำบายใจอา
อืมสบายใจสบายใจ
ต้อง
พร้อมใน
แม่ก็ต้องพามา
มีไข่
พอดีข้าว เออ พอดีข้าวขึ้นเล้า
อ๋อ
เขาเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็เลยมาเลย
มื้อวานนี่
เก้าสิบห้าบาท
อา
มีไข่เท่าอายุเนาะแล้ว
จ้ะ
เออ
ก็ผลไม้เก้าอย่างน้ำแดง
คน ใช่ ๆ
อืม
อ่าขึ้นมาพร้อมกัน
แล้วคุณพี่ผู้ชายเขาก็ดวง
โอนมาพอขึ้นหาบาท
ถูกหนึ่งสี่เนาะ
อืม
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ คือก่อนหน้านั้นมาขอมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืมสิมาเหมือน
เออ
แล้วก็กลับไปมาถูก
มา
ถัดมาว่าหนึ่งสี่
อืม
อาจจะมาขอพร
มาขอพร
มาขอพรนะไม่ได้มาบนใช่ไหม
เออ ไม่ไม่ได้บนเดะ
ไม่ได้มาบนเนาะ
มาขอพรเราไม่ได้มา
อืมแกอาจปู่อาจจะไปท้วงเนาะ
อืม
ให้กลับมาเอาอะไรมาไหว้
ว่ามีอิหยังกันกับ อั่น อั่น พญานาคองค์ดำ ปู่องค์ดำว่าซั้น
กรุงไทย
อืม
อืม
ตามที่แม่พาไปไสบ่มี
ครับ
อ๋อ
ปู่องค์ดำจั่งซี้เดะพญานาคองค์ดำจั่งซี้เดะ
ก็ได้แต่ว่ามันเป็นเบอร์เก่าไงค่ะมันเข้า
มีมีที่อาจารย์นอต
มีหม้องนี้เดะ ใช่
ที่เดียว
ตำหนักนี่ทีเดียวอ๋อคือแม่ไปหลายที่แล้วไม่มี
ที่เดียวที่เดียว
ๆ ไม่
เพราะว่าเปลี่ยนเบอร์
อ๋อ
อืม
ๆมีแต่แบบอันอื่นนะ สีอื่นเนาะ
จ้ะ
ครับไม่มีองค์ดำไม่มีองค์ดำแสนสิริจันทรา
อือ ใช่ๆเออ
อืม
เออ
นาคราชอืม
ก็เลยว่ามันสิบุญอันนี้กันบ่เนาะแม่นบ่ล่ะ
อืมก็ทำหาเอาหน่อยเนาะอาจจะ
ใช่ดวง
ใช่
โอเค
เออ บัดนี้เราก็คิดเออ
ดีขึ้น
เราก็คิดนำลูกไผ่
พร้อมเพย์ศูนย์เก้า
จ้ะ
เลาก็เฮ็ดงานอยู่ในโรงบาล ของบ้านบ้านค่ายอุดรอุดรธานี
เป็นถึงขั้นปากเบี้ยวเลยเนาะ
ปากเบี้ยวปากเบี้ยวตาก็น้อยเลย
โอ้โห
แล้วตอนนี้หายยังอ่ะ
สอง
มีผู้หญิงผู้หญิง
ลูกไผ่
เอาผู้หญิงเนี่ย
จริงอือ
เอา
เก้าสี่เจ็ดศูนย์
เออแกหายไปตอนนี้ไง
หายแล้ว
เออเอาเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขทูบเนาะ
อืม
เพื่อปู่องค์ดำจะให้โชค
สองหกสาม
พญานาคมีทุกวัด
อ่ะ ลุ้นเลขทูบกับครอบครัวนี้รู้สึกว่าจะไหม้หมดแล้วอะไร
เลขเลขเลขทูปของอาจารย์ก็
นี่มาแล้วเลขทูบ
ห้าหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าอะไรลูกอ่ะ
หนึ่งเก้า
ได้เจ็ดหนึ่งเก้า
ติดทูปนะครับเด้อจากนี้เป็น
อุ้ยตัวเดียวกับของอาจารย์เลยเนาะงวดนี้
เหมือนเอ่อ
นี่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 
เหมือนปู่องค์ดำไปตาม
ซูมกันชัดๆเลยที่แรกคิดว่าก็หนึ่งแปด
หมู่ข้อยติดตามหมู่เจ้าเห็นบ่เฮาได้มาคุยกัน
เจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเอา
ครับอืม
บุญสัมพันธ์นะบุญ
ลุ้นเอาเนาะงวดนี้
บุญสัมพันธ์สัมพันธ์กันเนาะ
สัมพันธ์เด้นี่
เจ็ดหนึ่งเก้าค่ะเจ็ดหนึ่งเก้า
โอ้โหตรงเป๊ะเลยครับเจ็ดหนึ่งเก้าเดี๋ยวไปดูกันครับว่าตรงจริงไหม
ตัวเดียวกับของอาจารย์น็อตเลยนะคะ
อืมอายุก็ยังสามเก้าอยู่เนาะเอาไข่มาสามเก้าฟอง
เออ ใช่ ตรงกันสองอย่างเนาะอายุ
อืม
อายุอายุก็ตรงกับเลขอาจารย์จุดถูกก็ตรงกับอาจารย์อ่ะ คนลุก
อีกอย่างก็คือคุณพี่เขา
เลขอะไรอ่ะ
เคยป่วยนะปากเบี้ยว
เลขอย่าง เลขอย่างที่จุด
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้าครับเจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
อืมถวายไข่สามสิบเก้า
อืมถวายไข่อีกสามสิบเก้าฟอง
ไข่ก็สามสิบเก้าฟองมีแต่เก้านะ
สรุปเนาะก็คือเหมือนเคยไปบนไปขออะไรไว้กับปู่องค์ดำเนาะพระอาจารย์ก็เลยทักนะคะให้มาแก้บนหรือเอาของมาถวายปู่องค์ดำนะคะ คุณแม่ก็เลยพาลูกๆมานะคะ คือพี่คุณผู้หญิงเนี่ยคือถึงกับปากเบี้ยวเลยลูกสะใภ้นะคะ ไข่ก็อายุสามสามสิบเก้าฟองอายุเท่าพี่ผู้ชาย แล้วก็จุดธูปก็ได้เจ็ดหนึ่งเก้า ก็ตรงกับของเลขอาจารย์น็อตหนึ่งเก้าสามเก้าก็ตรงกับของอาจารย์นะคะอ่ะลุ้นเอาเด้อขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ